บรรยากาศเมืองพัทยาที่ชลบุรีฮะ รับการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนด้วยการคือปิดร้านขายกิจการบาร์เบียร์คาราโอเกะรับการเปิดประเทศ ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ พอดีอันนี้เป็นสถานการณ์หนึ่งที่เขาพูดถึงจังหวัดชายทะเล เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่ทำการสำรวจมาทั้งหมดเนี่ยโดยช่วงที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาบอกว่าอยากเขาอยากไปเที่ยวทะเลนะครับ คือเรื่องที่ขณะนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแต่ยังมีมาตรการในการควบคุมในแต่ละจังหวัดแต่ละโซนและมาตรการสำคัญที่สุดก็คือการห้ามดื่ม ห้ามนั่งดื่ม นะแอลกอฮอล์ที่อยู่ภายในร้าน ซึ่งมันกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากกับธุรกิจที่อยู่ในกลางค่ำกลางคืน ธุรกิจที่ต้องพึ่งกับชาวต่างประเทศ ผลปรากฏว่านี่ครับ บรรยากาศเมืองพัทยาที่ชลบุรีฮะ รับการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนด้วยการคือปิดร้านขายกิจการบาร์เบียร์คาราโอเกะรับการเปิดประเทศ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีผู้สื่อข่าวเขาก็ไปทำข่าวกันนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวหนึ่งที่ออกมาจากในพื้นที่โดยตรงเลย คือบริเวณพัทยาจังหวัดชลบุรีนะฮะเขาไปทำข่าวก็จะเห็นครับว่ากลุ่มร้านค้าสถานบันเทิงบาร์เบียร์คาราโอเกะค็อกเทลเลาช์นะครับและโดยเฉพาะยิ่งหลายคนที่ไปพัทยาก็จะมีช่วงที่เรียกว่า walking street ตรงบริเวณพัทยาใต้ถูกไหมครับเดินขึ้นไปถ้ามีแรงหน่อยก็ก็ชายหาดนะแล้วก็มีท่าเรือแหลมบริหารอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอไปดูเนี่ยนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนซึ่งเจ้าของร้านรวงต่างๆที่เขาเปิดประเภท entertainment กลางคืนเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็มองในด้านบวกอยู่บ้างว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามามากหรือน้อยไม่สำคัญเท่ากับว่าถ้าเขาเปิดร้านแล้วสิ่งที่เป็นหัวใจของธุรกิจร้านประเภทกลางค่ำกลางคืนนี้คือเครื่องดื่ม เอาละไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่เพราะอะไรครับธุรกิจของประเภทร้านอย่างนี้ เกินกว่าครึ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้หักกลบลบหนี้กำไรกำไรมาจากเครื่องดื่ม เครื่องดื่มเป็นหลักเลยนะทีนี้จากข่าวตรงนี้ที่ผมเล่ามาถึงมันฟังเนี่ยปรากฏว่าบรรยากาศตรงนั้นเห็นชัดเจนว่าสถานประกอบการเหล่านี้เนี่ยนะครับยังคงประกาศปิดตัวเองอย่างไม่มีกำหนดแม้จะเลยวันเข้าประเทศต่างชาติแล้วถึงวันนี้เป็นวันที่สามแล้วก็ตาม แสดงว่าไม่เปิดฮะ ไม่เปิดเลยนะฮะเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้ใจหายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผู้สื่อข่าวที่เขาไปทำข่าวข่าวนี้เขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับว่าคือวันนี้ต้องยอมรับนะ พอเปิดประเทศทุกคนก็ดีใจอย่างน้อยฝั่งหนึ่งว่าได้ไปตกแต่งร้านได้เคลียร์ร้านได้ทำความสะอาดร้านที่ร้านมันปิดมาถึงสองปีบางทีก็มาแวะมาเวียนกันดูบ้างนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มาเปิดกันแบบจริงๆเป็นจังเพราะว่ามันเปิดไม่ได้เปิดไปมันก็ห้ามนั่งดื่มนี่ถูกไหมฮะเขาบอกว่าพอดูเอาเข้าจริงๆแล้วปรากฏว่าอ้าว ก็ใจก็รู้ว่าหนึ่งหนึ่งพฤศจิกายนก็ควรที่จะให้นั่งดื่มได้ปรากฏว่านั่งไม่ได้ ทีนี้พอนั่งไม่ได้ทำยังไงล่ะครับนะฝรั่งมังค่าเข้ามาถึงเขาบอกว่าแม้จะไม่มีเคอร์ฟิวก็เหอะแต่ว่า no no drink อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ No sit inside for drinking ก็ไม่ได้อีกต่างหากนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำให้บรรดาทั้งหมดเนี่ยตัดสินใจก้มหน้ารับชะตากรรมกันต่อไปเนี่ยเขาบอกนี่เลย เพราะในที่สุดก็ยังคงต้องปิดร้านต่อแหละครับเพราะมันหนึ่งแน่นอนครับตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ไม่ได้เยอะแถมเข้ามาไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้นั่งทานอีกต่างหากหรือไม่ได้นั่งดื่มอีกต่างหากนะครับดังนั้นแล้วคุณอยากจะบอกต่อไปนะครับว่าที่ส่วนทั้งหมดที่จำเป็นต้องขึ้นอย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านถ้าอยู่ชลบุรีหรืออยู่พัทยาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าท่านจะสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีเท่ากับผม จริงๆนี่ขณะผู้สื่อข่าวลงไปทำเรื่องนี้ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่ง สองพฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะขึ้นป้ายให้เช่าก็มีขึ้นป้ายขายกิจการก็มีเพราะเขาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนต่อไปไม่ไหวจริงๆนะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ชลบุรีพัทยานะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับในช่วงของเวลานี้กันนะฮะ